วัสดีค่ะทุกคน ยายมะลิมาทักทายกับทุกคน ยายมะลิไม่ได้ลงคลิปตั้งนานเลยค่ะ เพราะว่าที่เกาะกวมอเมริกาที่ยายมะลิอยู่นะคะ มีไต้ฝุ่นหรือว่าพายุเข้าเนาะ ก็เลยไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีอินเทอร์เน็ต ที่จะต้องลงคลิปนะคะทุกคน แต่ตอนนี้มีน้ำมีไฟแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตแล้ว ยายมะลิก็เลยได้ลงคลิปนะคะ แล้วก็ยายมะลิจะพาทุกคนไปดูไต้ฝุ่นเข้าที่เกาะกวมนะคะ ว่าเป็นไงมั่งก่อนเข้าและหลังเข้าไป ดูแล้วก็รับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam วันนี้มาเจอกับยายมะลิอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่า วันนี้ยายมะลิจะมาบอกข่าวทุกคน ที่เกาะกวมอเมริกาที่ยายมะลิอยู่วันนี้จะมีไต้ฝุ่นเข้านะคะทุกคน ไต้ฝุ่นเขาบอกว่าไต้ฝุ่นลูกนี้ใหญ่มาก ฮิตกวมเต็มๆเลย มาชนกวมเต็มๆเลยค่ะตอนนี้ อีกประมาณสัก สิบสอง ชั่วโมง ไต้ฝุ่นก็กวมอเมริกาที่ยายมะลิอยู่นะคะทุกคน ยายมะลิก็เลยจะมาถ่ายบรรยากาศ ก่อนที่ไต้ฝุ่นจะมา ว่าก่อนไต้ฝุ่นมาแล้วก็หลังไต้ฝุ่นมาจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาบอกว่าไต้ฝุ่นลูกนี้ใหญ่มาก แล้วก็แต่ละบ้านของคนที่กวมนะคะ ทุกคนเขาก็จะ ใส่ชัตเตอร์หน้าต่างหรือว่าแท็กของทุกอย่างเลย เพราะว่า ไต้ฝุ่นลูกนี้มาใหญ่และลมแรงมาก แต่ตอนนี้ก็ฝนก็หยุดแล้ว แล้วก็มีลมนิดหน่อย ยังไม่เข้า เขาบอกว่าอีก สิบสอง ชั่วโมง ไต้ฝุ่นก็จะเข้าที่กวมยายมะลิก็เลยจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศก่อนไต้ฝุ่นจะมานะคะ โอเค เดี๋ยวยายมะลิจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศก่อนนะคะ ว่าก่อนไต้ฝุ่นมาหรือแล้วหลังไต้ฝุ่นมาจะเป็นยังไง นี่คือก่อนไต้ฝุ่นจะมาต้นไม้ก็จะ โอเค ดูดีทุกอย่างนะคะ ต้นไม้กล้วยของยายมะลิ เพราะว่าถ้าไต้ฝุ่นมาต้นมงต้นไม้นี่เขาจะล้มหมดเลย ถ้าถ้ามันมาแรงนะคะ ทุกคน นี่ ยายมะลิจะให้ดูต้นกล้วยของยายมะลิต้นนี้ นี่ นี่คือต้นกล้วยของยายมะลิแล้วก็ต้นไม้ของยายมะลินะคะ ก่อนที่ไต้ฝุ่นจะมาเนาะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้ามันจะมาเราก็จะแท็กไม่ได้ นี่คือต้นไม้ของยายมะลิ นี่ ที่ก่อนไต้ฝุ่นจะมานะคะ ทุกคน นี่ แล้วยายมะลิจะให้ไปดู น้องชายตะโจก็เอาเรือ ก็เอาเรือตะโจมา มามาผูกไว้แล้ว เพราะว่าถ้าลมมานี่เรือเขาจะปลิว แม้กระทั่งเรือก็ปลิวนะคะ ทุกคนนี่เรือตะโจ น้องชายตะโจเขาก็จะเอาเรือมาผูกไว้แบบนี้ เพราะว่าตะโจแกจะทำทำโซ่ขึ้นมากับพื้นแบบนี้ไว้ล็อกเรือเวลาไต้ฝุ่นมาเนาะ เวลาไต้ฝุ่นมาเรือ ก็จะไม่ปลิวนะคะ ทุกคนแม้กระทั่งเรือก็ปลิว ถ้าไต้ฝุ่นมาแรงๆนะคะ ทุกคนนี่น้องชายตะโจก็เอาเรือของตะโจมาล็อกไว้แล้ว นี่ต้นมงต้นไม้ แล้วก็หวังว่าต้นมะละกอต้นนี้ของยายมะลิจะไม่ล้มนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้นเฟื่องฟ้า นี่คือต้นเฟื่องฟ้ายายมะลิ นี่กำลังขึ้นสูงเลย หวังว่าคงไม่หักอืม แล้วก็นี่คือต้นมะม่วงของยายมะลิ หวังว่าต้นไม้ทุกอย่างของยายมะลิจะโอเคนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่คือหน้าร้านของยายมะลิ นี่ นี่ส่วนของหน้า อันนี้ส่วนของข้างหน้าหน้าร้านของยายมะลิ ร้านของยายมะลิตะโจแกก็จะทำโซ่ไว้เหมือนกันนะคะทุกคน โซ่ ขึงไว้กับปูนแบบนี้ อืมแล้วก็เอา อันนี้มันอยู่ อันนี้มันโฮได้ปะสามพันพาวอืมเชือกตัวนี้ตะโจแกก็มาขึงไว้ให้ยายมะลิละอืมนี่ส่วนร้านของยายมะลิก็ใส่ชัตเตอร์ไว้ด้วยปิดชัตเตอร์ อันนี้คือส่วนของ ถนนนะคะทุกคน ดูว่าต้นไม้เขาจะหักไหมหรือว่าจะพังไหม อันนี้คือส่วนของถนนนี่ ตอนนี้รถเงียบมากทุกคนเข้าอยู่ในบ้านเพราะว่ากลัวไต้ฝุ่น นี่พามาชมต้นไม้ก่อนที่พายุจะมานี่เขายังดู สดใสสวยงาม แต่มาดูหลังไต้ฝุ่นนะคะว่าจะเป็นยังไงอ่ะ ยายมะลิก็จะให้มาชมบรรยากาศก่อนไต้ฝุ่นเข้าประมาณนี้นี่ตอนนี้ก็มีแค่ลมหน่อยๆแล้วก็ฝนตกหน่อยๆแต่ว่าเขาบอกว่าอีกสิบสองชั่วโมง ไต้ฝุ่นจะมา ยายมะลิก็เลยจะพาทุกคน มาดูบรรยากาศ ก่อนที่ไต้ฝุ่นจะมาเนาะ แล้วก็หวังว่าเถียงนาน้อยของยายมะลิจะจะโอเคนะคะทุกคนดู เถียงนาน้อยของยายมะลิ แล้วนี่ก็คือต้นกล้วยส่วนข้างบ้านยายมะลิอีกฝั่งหนึ่งดูสิคะทุกคนกล้วยยายมะลิกำลังออกเครือใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเสียดายถ้ามันจะล้มนะคะทุกคนเนี่ยเนี่ย โอ้นี่หนึ่งเครือสองเครือสามเครือสี่เครือกำลังจะออกเครือเลยค่ะทุกคนเสียดายถ้าพายุมาแล้วมันจะล้มเนี่ยเพราะว่ามันยังลูกมันยังอ่อนอยู่เลยยังไม่แก่เลยค่ะเนี่ยเนี่ยดูสองเครือนี้อยู่ด้วยกัน ดูสองเครือนี้อยู่ด้วยกันทุกคนเครือใหญ่มากแต่ว่าถ้าพายุมาถ้ามันล้มนี่โอ้โหโคตรเสียดายเลยนะเนี่ยดู ว้า ยายมะลิก็จะพาดูบรรยากาศรอบๆสวนของยายมะลิก่อนพายุจะมานะคะทุกคนดูต้นมะละกอต้นนี้ของยายมะลิสูงมากหวังว่าคงไม่หักนะเสียดายเพราะว่าต้นมะละกอต้นนี้ลูกใหญ่แล้วก็ยาวแล้วก็หวานด้วยเวลาเขาสุกเนาะยายมะลิก็เลยไม่ตัดลงเพราะว่านี่ดูสูงความสูงของเขา ก็มะละกอยายมะลิหวังว่าคงโอเคนะจ๊ะ พายุจะมาแล้วเนี่ย ตอนนี้บรรยากาศสดใสกับทุกคนนี่ บรรยากาศสดใสแต่ว่าไต้ฝุ่นมาไม่รู้จะเป็นยังไง ยายมะลิก็จะให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะก่อนไต้ฝุ่นจะมาเดี๋ยวยายมันจะถ่ายหลังไต้ฝุ่นมาจะเป็นยังไงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ตอนนี้ลมกำลังจะมาแล้วเนี่ย ต้นกล้วยไม้ของยายมะลิก็เหมือนกันต้องเอาลงมา แบบนี้หมดเลย เพราะว่ายายมะลิแขวนไว้เนาะแขวนไว้ข้างบ้าน ข้างบ้านเขาบอกว่า โอ้ต้องเอาลง เพราะว่าถ้าไม่เอาลงนะ โอ้ยลมพัดปลิวหนีหมดเลย ยายมะลิก็เลย อ่าข้างบ้านเขาก็เลยมาช่วยยายมะลิเอา กล้วยไม้ของยายมะลิลงมาวางไว้กับพื้นแบบนี้ก่อน แล้วของของแล้วก็ของยายมะลิก็กองกองกันไว้แบบนี้รวมมารวมๆกันไว้แบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวลมมันปลิวเนาะอืม แล้วก็ผ้าข้างหลังนี้ก็เหมือนกัน ต้องพันขึ้นแบบนี้เลยค่ะทุกคนเขาบอกว่า คืนนี้พายุลูกใหญ่มากจะมาที่กวม จะมาที่เกาะกวมอเมริกา นี่ นู่น neighbor ข้างบ้านยายมะลิเขาน่ารักเขามาช่วยยายมะลิ ต้องขอบคุณ neighbor นะเนี่ย ยายมะลิก็ไม่ได้เตรียมการเนาะว่าต้องเอาของลง เพราะว่ายายมะลิไม่คิดว่ามันจะลูกใหญ่ขนาดนี้ทีนี้ข้างบ้านยายมะลิเขาโทรมาเขาบอกว่ามะลิไม่ได้นะ เธอต้องเอาของลงหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวพายุมาลูกใหญ่มาก เดี๋ยวของเธอจะปลิวหนีหมดเลยนะเขาก็เลยมาช่วย neighbor มาช่วย หนึ่งสองสามสี่คน neighbor น่ารักมาก ต้องขอบคุณ neighbor มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ neighbor neighbor น่ารัก ในหมู่บ้านที่ยายมะลิอยู่เขาจะอยู่เป็นแบบครอบครัวเนาะอืมครอบครัวใครครอบครัวมัน เขาเป็นคนพื้นเมือง หรือคนชมโลกเขาน่ารัก คนชมโลกที่นี่เขาน่ารักค่ะทุกคนอืม มีอะไรเขาก็คอยช่วยเหลือ เขาดีกับเราเราก็ดีกับเขาเวลาคริสต์มาสปีใหม่ยายมะลิก็ทำกับข้าวไปแจกเขาข้างบ้านน่ารักมากเขามาช่วย เอาของลงหมดแล้วเดี๋ยวแต่เล็กๆน้อยๆยายมะลิก็จะเอาของลงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเหลือ decoration ของยายมะลิเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ ของพวกนี้เนี่ยที่ยายมะลิชอบแขวนนี่ ยายมะลิก็จะเอาลงหมดเลย เดี๋ยวลมจะปลิวเนาะเพราะว่ายายมะลิถือมาจากเมืองไทยนะเนี่ย เสียดายถ้าลมมันปลิวหนีเนาะยายมะลิก็เลยจะเอาลง นี่ค่ะทุกคน decoration ยายมะลิ ต้องเอาลง เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอพายุมาเดี๋ยวมันจะปลิวเนาะ ต้องเอาลงทั้งหมดให้หมดเลยนี่ ถ้าไม่ลงก็เสียดาย เฮียโอเคโอเค <laughs> ลงมาแล้ว วันที่สองที่ไต้ฝุ่นจะเข้าค่ะทุกคนวันนี้วันที่สอง เมื่อวานนี้ก็เตรียมของวันนี้วันที่สองเมื่อคืนเขาบอกว่าไต้ฝุ่นจะเข้าก็ยังไม่เข้าเขาบอกว่าจะเข้าบ่ายวันนี้แต่ตอนนี้ก็มีแค่ลมนี่ใบมะละกอของต้นมะละกอของแยมมะลิก็ยังโอเค ทุกอย่างโอเค มีแค่ลมนิดๆหน่อยๆแล้วก็ฝนนิดๆหน่อยๆเขาบอกว่ามันจะเข้าช่วงบ่าย คอยดูตอนต่อไปค่ะว่ามันจะแรงแค่ไหนตอนนี้ก็มีแค่ลมเนาะอืม อันนี้แค่หางมันนะคะทุกคนอันนี้แค่หางมันหัวมันยังไม่เข้า เขาเรียกไต้ฝุ่นเป็นหัวเป็นหางนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้แค่หางหัวยังไม่เข้าหัวเต็มๆยังไม่เข้าเขาบอกว่าหัวเต็มๆไต้ฝุ่นจะเข้าช่วงบ่าย ตรงนี้ก็ยังโอเคอยู่อืม นี่คือวันที่สองของตอนนี่คือวันที่สองตอนเช้านะคะนี่ยังเช้าอยู่ นี่ ก็จะมีลมประมาณนี้
โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับก่อนไต้ฝุ่นจะเข้าเนาะยายมะลิก็จะให้ดูบรรยากาศประมาณนี้ก่อน แล้วก็คอยดู อี พี หน้าต่อไปนะคะว่าไต้ฝุ่นจะมาแรงแค่ไหน โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ